สวัสดีนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง 90 United นะครับ ช่องนี้ก็จะพูดถึง เรื่องราวต่างๆในชีวิตนะทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็น เรื่องราวของชีวิต การใช้ชีวิตความเป็นอยู่จะดูหนักไปไหม ความบันเทิงนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่อยากจะพูดอยากจะสื่อสารกับทุกๆคน ครับ ไม่ว่าจะเป็นคนเจนไหนนะครับ Baby Boomer Gen X Gen Y Gen Z หรือแม้กระทั่ง Gen Alpha นะครับรุ่นลูกๆหลานๆของพวกเรา เข้ามา คุยกันได้นะครับในช่อง 90 United นะครับ ก็จะเป็นช่องกึ่งๆ Variety เนาะ ก็เดี๋ยวเรา มีทั้งความบันเทิงนะครับ ซีเรียสบ้างนะครับก็จะซีเรียสบ้าง คนไหนเครียดก็อาจจะพูดเรื่องเครียดนะ คนไหนสนุกก็อาจจะครึ้มๆก็อาจจะหยิบกีตาร์มาเล่นชวนเพื่อนมา แจมกันหรือแจมออนไลน์กันไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สนุกนะครับอาจจะมีไลฟ์สดนอกสถานที่บ้างนะครับ แล้วแต่โอกาส ก็ ใครผ่านมาเห็นคลิปนี้ก็ฝากติดตามให้หน่อยแล้วกันนะครับ ช่วยกันเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์นะครับผม ฝากด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เป็นคลิปทดสอบเนาะทดสอบระบบเสียงก็ แนะนำตัวกันไปก่อนนะครับเดี๋ยว พอผมปรับแต่งอะไรช่องนิดนึงนะครับ เราจะมาพบกันแบบ เรื่อยๆ ดีไม่ดีไลฟ์กันทั้งวันทั้งคืนนะไม่ต้องทำอะไร เนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ